วัฒนธรรมเชิงศาสนาและสังคม สมัยทวาราวดี สี่ หกร้อยถึงหนึ่งพัน สมัยทวาราวดี ดวารวดีพีเรียด สี่ หกร้อยถึงหนึ่งพัน หนึ่ง ความเชื่อและศาสนา พุทธศาสนาแบบเถรวาท ทราวดาบุดดิซึม แพร่เข้ามาจากชมพูทวีป ผ่านเส้นทาง พม่ามอญ และฝังรากลึกในแถบลุ่มน้ำเจ้าพระยา รวมถึงลุ่มน้ำมูล ลำตะคอง พบหลักฐานธรรมจักรศิลา ธรรมจักกะ และพระพุทธรูปแบบทวาราวดี เช่น พระพุทธรูปนั่งขัดสมาธิ ปาง มารวิชัย ทำจากหินทราย มีศาสนสถาน เป็นวัดไม้ อิฐ โครงสร้างง่าย แต่สื่อถึงการจัดการศาสนาในชุมชนอย่างชัดเจน อย่างพบ อิทธิพลของศาสนาพราหมณ์ฮินดูในบางพื้นที่ โดยเฉพาะโครงสร้างแบบสถูป ปราง ที่มีลักษณะคล้ายวิหารพราหมณ์ สอง การฝังศพและพิธีกรรม การฝังศพแบบทวาราวดี ผู้ตายจะถูกวางในท่าหงายเหยียดยาว มักฝังรวมกับสิ่งของเช่น เครื่องปั้นดินเผา หม้อ ไห โถมีฝา เครื่องประดับแก้วนาง หินโมคา สร้อยสำริด เครื่องมือโลหะ ขวาน เคียว หอก เหล็กกล้า เชื่อว่าสิ่งของเหล่านี้เป็นของใช้ในปรโลก หรือสื่อแทนฐานะหน้าที่ของผู้ตายในสังคม สาม โครงสร้างเมืองและสังคม ลักษณะเมือง วงรีหรือวงกลม มีคูน้ำและคันดินล้อมรอบอย่างน้อยสองชั้น สะท้อนระบบปกครองรวมศูนย์แบบหัวเมือง ซึ่งมีจุดศูนย์กลางเป็นศาสนสถาน ภายในเมืองแบ่งโซนชัดเจน เช่น โซนวัด โซนบ้านพัก โซนตลาด และโซนฝังศพ ตัวอย่างเมืองที่ชัดเจนคือ เมืองเสมา มีโครงสร้างคูน้ำ คันดินวงรีสองชั้น พบพระนอนหินทราย ธรรมจักรหิน และสิ่งก่อสร้างทางศาสนา เมืองศรีจนาสะ บริเวณ วัดธรรมจักรเสมาราม เป็นศูนย์กลางของพุทธเถรวาทในช่วงปลายทวาราวดี โครคะปุระ ยังคงอิทธิพลทวาราวดีบางส่วน ก่อนถูกขอมครอบคลุมในยุคต่อมา สี่ ศิลปกรรมและสัญลักษณ์ ประเภท รายละเอียด พระพุทธรูป หินทราย รูปแบบแขนขาตรง สัดส่วนยังไม่สมจริงมากนัก หน้าตรง นิ้วมือยาว แสดงอิทธิพลอินเดีย ธรรมจักร วงกลมศิลาจารึก มีแฉก เหมือนกงล้อ ตั้งบนเสาหิน หรือแท่งศิลา บ่งชี้สถานที่แสดงธรรม พระพุทธรูปนอน พบที่เมืองเสมา ขนาดใหญ่ ทำจากหินทราย ถือว่าเก่าแก่ที่สุดในอีสาน งานประดับ เครื่องประดับสำริด ลูกบัตรแก้ว หินสี โครงสร้างบ้านบางส่วน ใช้ไม้ไผ่ และหลังคาหญ้าแฝก สรุปแนวคิดสำคัญ สมัยทวาราวดี ในโคราช สูงเนิน เป็นช่วงเวลาแห่งการรับพุทธศาสนา และการจัดการศาสนาในชุมชน เมืองถูกออกแบบเพื่อรองรับกิจกรรมศาสนา มีจุดศูนย์กลางคือวัด ธรรมจักร และเจดีย์ การฝังศพ และศิลปะวัตถุ สะท้อนความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตาย และความเจริญด้านศิลปกรรม จากชมพูทวีป วัฒนธรรมนี้วางรากฐานสำคัญให้กับยุคขอม และการก่อรูปเมืองแบบไทยในยุคหลัง
ซากโบราณสถานสำคัญในพื้นที่โคราช สถานที่ รายละเอียดเจาะลึก หนึ่ง เมืองเสมา เมืองเสมา ตั้งอยู่ที่ตำบลเสมา อำเภอสูงเนิน ลักษณะเมืองเป็นรูปวงรี ล้อมรอบด้วยคูน้ำและคันดินสองชั้น พื้นที่ภายในเมืองแบ่งเป็นโซนศาสนาและอยู่อาศัย โบราณสถานที่ค้นพบ โรงวิหาร เจดีย์กลม สถูปหินทราย ฐานธรรมจักร โดดเด่นด้วยพระนอนหินทรายขนาดใหญ่ สร้างในสมัยทวาราวดี เป็นหนึ่งในพระนอนที่เก่าแก่ที่สุดในภาคอีสาน โบราณวัตถุคือ ภาชนะดินเผา เครื่องมือเหล็ก ลูกบัตรแก้ว เครื่องประดับสำริดต่างๆ เป็นต้น มีความสำคัญทางด้านศาสนาพุทธเถรวาทและมหายาน สอง เมืองโคราคปุระ เมืองโคราคปุระ ตั้งอยู่ตำบลโคราช อำเภอสูงเนิน ใกล้ลำตะคอง จุดเด่นคือเป็นเมืองโบราณที่เชื่อว่าเป็นต้นแบบของโคราชปัจจุบัน ปราสาทหินสำคัญ คือปราสาทโนนกู หินทรายสีแดง รูปแบบคอมบายน ปราสาทเมืองแขก ตั้งอยู่ริมลำตะคอง มีสระน้ำศักดิ์สิทธิ์ใกล้ปราสาท เมืองเก่าเป็นแหล่งที่มีการวางผังแบบศาสนสถานของขอม แสดงถึงอิทธิพลของศาสนาพราหมณ์และไสยวนิกายอย่างชัดเจน สาม ปราสาทพนมวัน ปราสาทพนมวัน ตั้งอยู่อำเภอเมืองนครราชสีมา ห่างจากตัวเมืองประมาณ สิบห้า กิโลเมตร ศิลปกรรมคือ ศิลปะขอมแบบบาปวนบายน พุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด ก่อสร้างด้วยหินทรายและศิลาแลง จารึกกล่าวถึงชื่อโบราณว่า รัตนภูมิ และเคยเป็นศูนย์กลางทางศาสนาพุทธในช่วงปลายยุคขอม ประกอบด้วยปรางประธาน บรรณาลัย และกำแพงล้อมรอบครบถ้วน บริเวณโดยรอบเคยเป็นพื้นที่เมืองโบราณ มีคูน้ำคันดิน สี่ วัดธรรมจักรเสมาราม วัดธรรมจักรเสมาราม ใกล้เมืองเสมา อำเภอสูงเนิน สิ่งสำคัญทางศาสนาคือ พระพุทธไสยาสน์หินทราย พระนอนยาวประมาณ สิบสาม เมตร ศิลปะทวาราวดี ธรรมจักรหินทรายตั้งอยู่บริเวณวัด ขุดค้นพบคือ เครื่องปั้นดินเผา ลูกบาศก์แก้ว อาวุธเหล็ก เครื่องประดับและโครงกระดูก บางวัตถุสันนิษฐานว่ายุคก่อนประวัติศาสตร์ ต่อเนื่องมาถึงทวาราวดี เป็นจุดศึกษาประวัติศาสตร์ ศาสนา และวัฒนธรรมอย่างครบถ้วนในระดับชาติ สรุปเชิงเปรียบเทียบ สถานที่ สมัย ศิลปะเด่น ศาสนา โบราณวัตถุเด่น เมืองเสมา ทวาราวดี พระนอนหินทราย ธรรมจักร พุทธ เถรวาท มหายาน เครื่องปั้น สำริด วัดไม้ เมืองโคราคปุระ ขอม ปราสาทหินขอมหลายแห่ง พราหมณ์ไสวะ ปราสาทนนกู เมืองแขก พนมวัน ขอม บาปวนบายน ปรางหินทราย จารึก พุทธ ชื่อเมืองโบราณรัตนภูมิ วัดธรรมจักรเสมาราม ทวาราวดี ก่อนประวัติศาสตร์ พระนอนธรรมจักร พุทธ
รายชื่อจารึกและโบราณวัตถุเด่นในแต่ละจุด A สถานที่ B จารึกหรือวัตถุสำคัญ หนึ่ง เมืองเสมา พระนอนหินทรายยาว สิบสาม เมตร ศิลปะทวารวดี ธรรมจักรศิลาหลายชิ้นกระจายตามวัดโบราณ ภาชนะดินเผาแบบทวารวดี โครงกระดูกและเครื่องประดับสำริด เศษพระพริมหรือพระเครื่องยุคแรก เมืองโคราคปุระ ปราสาทโนนกู หินทรายขนาดเล็ก พร้อมฐานโยนี ศิวลึง ปราสาทเมืองแขก โครงสร้างมีทับหลังลายขอม เจ็ด เศษศิลาประดับศาสนสถาน แปด ชิ้นส่วนปูนปั้นขอม เก้า แท่นบูชาหินทราย สิบ ปราสาทพนมวัน จารึกว่ารัตนภูมิ กล่าวถึงชื่อเมืองและการอุทิศศาสนสถาน สิบเอ็ด ทับหลังสลักรูปนารายณ์บรรทมสินธุ์ สิบสอง เศียรเทวรูปศิวะหรือพระโพธิสัตว์ สิบสาม โบราณวัตถุขอมแบบนครวัดบายน สิบสี่ วัดธรรมจักรเสมาราม พระนอนหินทราย ใหญ่ที่สุดในยุคดรวารวดี สิบห้า ธรรมจักรศิลาศิลปะทวารวดี สิบหก เครื่องมือเหล็กหรือสำริดยุคก่อนประวัติศาสตร์ สิบเจ็ด ลูกบัตรแก้วหรือเครื่องประดับหิน สิบแปด โครงกระดูกฝังพร้อมของใช้
สรุปพัฒนาการเชิงประวัติศาสตร์ โคราช เมืองเสมา โคราคปุระ ก่อนคศหกร้อย ยุคก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลาย มีหลักฐานของชุมชนยุคโลหะ ยุคเหล็ก พบการฝังศพพร้อมของใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น ภาชนะดินเผา เครื่องประดับหิน ลูกปัด อาวุธเหล็กและเครื่องมือโลหะ สะท้อนความเชื่อในโลกหลังความตายและอำนาจจิตวิญญาณ ชุมชนกระจายอยู่ตามลุ่มน้ำลำตะคอง ลำห้วยไผ่ พศราว หนึ่งพัน หรือคศหกร้อยถึงหนึ่งพัน ยุคทวาราวดี วัฒนธรรมทวาราวดีเริ่มเฟื่องฟูในภาคกลาง และแผ่สู่ภาคอีสาน ศาสนาพุทธแบบเถรวาทและมหายานเริ่มเข้าสู่ชุมชน ศาสนสถานได้แก่ เจดีย์ วิหาร พระนอนหินทราย และธรรมจักรศิลา รูปแบบการฝังศพยังคงอยู่ โดยนอนหงาย เหยียดยาว พร้อมสิ่งของ ผังเมืองเริ่มเป็นระบบ มีคูน้ำคันดินล้อมรอบ วางศาสนสถานตรงกลาง เมืองเด่นคือ เมืองเสมา วัดธรรมจักรเสมาราม หลังพศหนึ่งพันห้าร้อย หรือคศเก้าร้อยถึงหนึ่งพันหนึ่งร้อยบวก วัฒนธรรมขอม อิทธิพลขอมแผ่เข้ามาในดินแดนอีสานอย่างเด่นชัด มีการก่อสร้างปราสาทหิน เช่น ปราสาทโนนกู เมืองแขก พนมวัน จารึกศิลาจำนวนมากกล่าวถึงการอุทิศศาสนสถานแก่พระศิวะ พระวิษณุ และพระพุทธเจ้า ศาสนาแบบพราหมณ์ไสยวนิกายและมหายานอยู่ร่วมกัน ลักษณะสถาปัตยกรรมแบบขอม แผนผังศูนย์กลาง มีปรางหลัก แท่นโยนี
หลังคศหนึ่งพันหนึ่งร้อย ขอมเสื่อมอำนาจ เมืองร้าง สืบทอดความทรงจำ หลังอำนาจขอมเสื่อมลง หลายเมืองโบราณถูกทิ้งร้าง โครงสร้างทางกายภาพยังคงอยู่ เช่น คูน้ำ คันดิน ปราสาทหิน โบราณวัตถุยังคงหลงเหลืออยู่ในระดับดิน เช่น ฐานปราสาท ธรรมจักรที่ตกหล่น โครงกระดูกฝังร่วมกับของใช้ วิถีความเชื่อในศาสนาพุทธยังดำรงต่อในรูปแบบพื้นบ้าน เช่น การไหว้พระนอน การไหว้ธรรมจักร